สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ตัวนี้สวยมาก มาพบกับผมครับ Chef Got ไก่งวงนะครับ <laughs> เออ วันนี้เรามาสีข้าวเสร็จครับ ก็เอาข้าวมาตากนะครับ ดูฝนฟ้าอากาศก็ ท้องฟ้าโปร่งใสนะครับ แต่วันสองวันเห็นว่าพายุจะเข้านะครับ จะแห้งทันหรือเปล่า ส่วนมะละกอครับก็เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ ของ ไร่ข้างๆของคุณป้าพึง คุณป้าเพื่อนบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูไก่งวง ไม่รู้มันเป็นอะไรดีใจเหลือเกินนะครับ หืมสวยมาก ตัวผู้มีกี่ตัว ตัวผู้สี่ตัว ตัวเมียหกเจ็ดตัว สวยมาก โอ้ย หืมได้ออกจาก คอก ดีใจมาก ไปแล้ว กุ๊ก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  มามามาโชว์หน่อยมา หืม หืมสวยมาก ตัวสีขาวก็สวย ลายก็สวย อืม <laughs> ตัวนี้ตัวพ่อนะครับ ชื่อสรพงษ์ <laughs> คนนั้นลูกกระจอก ดูหัวมันเพื่อนๆ หัวมันทำไมเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนั้นเนี่ย เห็นไหม เหมือน นู่น ปีกนี่ต้องลากพื้นด้วยนะครับ นั่น อืม เนาะเป็นไรกัน <laughs> อ๋อ อืม เยอะมาก มานี่มา มามามากุ๊ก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 มาเข้ากล้องหน่อยเราช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว <laughs> มามามา มันเห็นรถ รถเห็นเงาเงา มันเห็นเงาในรถ มันก็จะกระโดดขึ้น รถผมนี่ มีแต่รอยเท้าไก่งวงนะครับ มีแต่ รอยเล็บขูด กุ๊ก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  อืม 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 เยอะมาก <laughs> อืม จะไข่ ตัวนี้จะไข่มันร้องนะฮะ อืม จะพึ่งขนอะไรกันนักกันหนานะครับ ลำแพน ไก่งวงลำแพนสวยมาก อืม เกิด ปล่อยมาก็กินหญ้าครับ อย่างอเด็ดอร่อยชอบมาก <laughs> พ่อแม่พันธุ์สมบูรณ์มากนะครับ ดู ตัวเมียก็พึ่งขนละ ตัวเมียลำแพนก็มี อืม เรียบร้อย อือหือ คลิปนี้เชฟก็คลิปนี้ Chef Got ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่วันนี้มาถ่ายไก่งวง นะครับ สวัสดีครับ